นวดกดจุด 5 จุดนี้ช่วยลดความดัน ปรับความดันให้เข้าสู่จุดสมดุลได้ค่ะสำหรับคนที่ความดันสูงนะคะ ไม่ว่าจะสูงมานานหรือว่าเพิ่งมีความดันสูงนะคะ ลองนวดที่ 5 จุดนี้เป็นประจำดูนะคะ ช่วยปรับความดันได้ดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งความดันที่สูงมากเกินไปนะคะ ทางการแพทย์แผนจีนบอกว่าความสมดุลของหยินหยางเสียไปค่ะ โดยจะมีพลังหยางแกร่งมากเกินไปนะคะ พลังหยินน้อยเกินไปค่ะ และเกิดจากการที่ลมปราณตับเกิดการติดขัดนานๆนะคะ จนทำให้ลมปราณตับเนี่ยเกิดไฟขึ้นภายในค่ะ แล้วไฟของลมปราณตับก็จะลุกโชนขึ้นด้านบน เกิดเป็นความดันที่สูงพุ่งขึ้นด้านบนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การนวดกดจุดที่ 5 จุดนี้ หรือว่าการฝังเข็มที่ 5 จุดนี้เป็นประจำนะคะ ก็จะเป็นการช่วยปรับสมดุลหยินหยางภายในร่างกายค่ะ ช่วยลดพลังหยางที่แกร่งมากเกินไปนะคะ ช่วยเสริมพลังหยินที่น้อยเกินไปค่ะ แล้วก็ปรับในเรื่องของลมปราณตับนะคะ ให้กลับสู่จุดสมดุลค่ะ ก็จะช่วยดูแลเรื่องของความดันของเราได้นะคะ สามารถกดได้เป็นประจำเลยนะคะ ตัวนี้ไม่อันตรายยกเว้นคนท้องห้ามกดค่ะ ก่อนที่เราจะมานวดกดจุดลดความดันนะคะ เรามาดูวิธีการดูแลตัวเองสำหรับคนที่เป็นความดันสูงกันค่ะ
วิธีดูแลตัวเองสำหรับคนเป็นความดันสูงนะคะ รับประทานยาตามที่คุณหมอสั่งเป็นประจำอย่าหยุดยาเองค่ะ พยายามทานอาหารรสกลางๆนะคะ อย่าปรุงรสจัดเลี่ยงเค็มเลี่ยงอาหารโซเดียมสูงค่ะ พยายามลดอาหารไขมันสูงของมันๆทอดๆของหวานนะคะ และดูแลน้ำหนักตัวไขมันในเลือดอย่าให้สูงเกินเกณฑ์ค่ะ เลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพและครบ5หมู่นะคะ เน้นพืชผักธัญพืชหลากชนิด เนื้อปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เนื้อสัตว์ไม่แปรรูปค่ะ พยายามขยับเขยื้อนร่างกายออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ลดเลี่ยงคาเฟอีน งดแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ค่ะ เข้านอนให้เร็วขึ้นอย่านอนดึกนะคะ แล้วก็วัดความดันสม่ำเสมอ พยายามทำจิตใจให้แจ่มใสไม่หงุดหงิดมากเกินไปค่ะ
โอเคค่ะ เรามาเริ่มดูจุดที่ 1 กันนะคะ จุดที่ 1 ชื่อว่าจุดปลายหุ้ยค่ะ จุดปลายหุ้ยนะคะ จะเป็นจุดที่อยู่สูงที่สุดบนร่างกายของคนเราค่ะ ก็จะอยู่ที่ศีรษะของเรานั่นเองนะคะ ที่จุดปลายหุ้ยนี้นะคะ จะช่วยปรับความดันค่ะ ไม่ว่าคุณจะความดันสูงหรือว่าความดันต่ำให้นวดที่จุดปลายหุ้ยเป็นประจำได้เลยค่ะ วิธีการหาจุดปลายหุ้ยนะคะ ให้เราวัดจากปลายหูทั้งสองข้างของเรานะคะ ลากจนมาชนกันตรงกึ่งกลางศีรษะของเรานะคะ เวลากดลงไปเนี่ยก็จะมีความรู้สึกตื้อตึงหนักหน่วงนะคะ กดประมาณ 2-3 นาทีได้เลยค่ะ จะกดปล่อยกดปล่อยหรือว่ากดค้างไว้แบบนี้นะคะ ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ จุดที่2นะคะ ชื่อจุดฉีฉือค่ะ จุดฉีฉือนี้จะช่วยระบายความร้อนออกจากร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยลดความดันได้ด้วยค่ะ จุดเขาจะอยู่แถวๆบริเวณข้อศอกด้านนอกของเราตรงนี้นะคะ วิธีหาก็ง่ายมากๆเลยค่ะ บริเวณข้อศอกด้านนอกของเราตรงนี้นะคะ ให้เราหาข้อพับตรงนี้นะคะ กับกระดูกข้อศอกตรงนี้ค่ะ จุดเขาจะอยู่กึ่งกลางเลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เวลากดนะคะ เราก็กดคลึงๆแบบนี้นะคะได้เลยค่ะ หรือว่าจะกดปล่อยกดปล่อยแบบนี้นะคะ ก็ได้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็เช่นกันค่ะ เราทำทั้งสองฝั่งสลับกันเลยนะคะ ข้อพับศอกนะคะ กับกระดูกช่วงตรงนี้นะคะ จุดอยู่กึ่งกลางเลยค่ะ จุดที่ 3 ชื่อจุดในกวนค่ะ จุดนี้จะช่วยดูแลเรื่องของหัวใจแล้วก็หลอดเลือดค่ะ
จุดในกวนนะคะก็จะอยู่ที่ข้อมือของเราตรงนี้นะคะ วิธีหานะคะให้เราใช้ 3 นิ้วแบบนี้นะคะทาบขึ้นมาจากตรงข้อมือของเราตรงนี้นะคะ จุดก็จะอยู่กึ่งกลางตรงนี้เลยค่ะ เราก็กดคลึงๆได้เลยนะคะ หรือว่าจะกด ปล่อย กด ปล่อยแบบนี้นะคะ ก็ได้ค่ะทำทั้งสองข้างนะคะ สลับกันได้เลยค่ะ
จุดที่ 4 และจุดที่ 5 นะคะ จะอยู่แถวแถวเท้าของเราค่ะ จุดไทซีและจุดไทชงค่ะ จุดไทซีจะช่วยบำรุงพลังหยินนะคะ ช่วยเสริมพลังหยินให้ร่างกายค่ะ ส่วนจุดไทชงนะคะ จุดที่ 5 เนี่ยจะช่วยระบายความร้อนออกจากตับค่ะ ช่วยปรับลมปราณตับให้กลับสู่จุดสมดุลค่ะ
จุดที่ 4 จุดไทซีนะคะ จุดนี้จะอยู่กึ่งกลางระหว่างตาตุ่มด้านในและเอ็นร้อยหวายของเรานะคะ ให้เราหาตาตุ่มด้านในและเอ็นร้อยหวายนะคะ จุดก็จะอยู่กึ่งกลางตรงนี้เลยค่ะ เราก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ กดคลึงๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
จุดสุดท้ายนะคะ ชื่อจุดไทชงค่ะ จุดไทชงนะคะ จะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วชี้ที่เท้าของเรานะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ จะอยู่ตรงง่ามนิ้วตรงนี้นะคะ เราลากมาจนสุดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเจอจุดไทชงค่ะ ใช้วิธีกดคลึงๆแบบนี้ หรือว่าใช้เล็บจิกก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้วิธีถูลงไปแบบนี้นะคะ ได้เช่นกันค่ะ ทั้ง 5 จุดนี้ก็หาไม่ยากเลยนะคะ สามารถนวดกดจุดเป็นประจำได้เลยนะคะสำหรับคนที่ความดันสูง หรือว่าความดันเริ่มจะสูงค่ะ ในคนทั่วไปก็สามารถกดเพื่อบำรุงร่างกายได้นะคะ ไม่อันตรายอะไรเลยค่ะ ยกเว้นคนท้องที่ห้ามกดนะคะ สามารถนวดจุด1 2ถึง3 นาที หรือว่านานกว่านั้นได้นะคะ สลับกันทั้งซ้ายทั้งขวาทำได้เป็นประจำเลยค่ะ วันหนึ่งสักประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ